บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ทุกๆท่าน ดิฉัน ฮัจญะห์ดารา ขัตติยะอารี ประธานมูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิม และที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของมูลนิธิสันติชนเขายายเที่ยง ดิฉันจะขอเชิญชวนท่านให้ขึ้นไปเที่ยวบนเขายายเที่ยง เนื่องจากว่าจะมีการจัดงานหารายได้เพื่อสร้างโรงเรียนบนเขายายเที่ยง ของมูลนิธิสันติชน งานจะเริ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 โดยท่านจุฬาราชมนตรีจะมาเป็นประธานเปิดป้าย และวันที่ 6 ก็จะมีงานอีกวันหนึ่งในเดือนเดียวกัน และในตอนเย็นก็จะมีดร.มนัสนานาจะมาเป็นประธานในพิธี แล้วก็วันที่ 6 ก็จะมีดร.เอกรินทร์อยู่บำรุงมาเป็นประธานในพิธี โดยมีคุณซอและมีมูซาเป็นประธานจัดงาน งานนี้นะคะจะสนุกสนานมากได้ขึ้นไปชมบรรยากาศเขายายเที่ยง อากาศก็ดีนะคะ ก็ขอเชิญชวนไปร่วมทำบุญและก็ไปตากอากาศกันบนเขายายเที่ยง การจัดงานในครั้งนี้จะนำเงินไปสร้างโรงเรียน สอนทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ จะมีสอนฮาฟิซด้วย แล้วก็ในงานเนี่ยนะคะ จะมีการออกร้านขายอาหาร มีการออกร้านขายเสื้อผ้าของสวยๆต่างๆ มีฮิญาบสวยๆนะคะ มีชุดแต่งกายมุสลิมมะและมุสลิมนะคะ สวยๆ มีหมวก มีอะไรสวยๆ เชิญไปชมได้ แล้วก็นอกจากนี้ทางมูลนิธิสันติชนที่จะสร้างโรงเรียนก็ขอช่วยกันร่วมบริจาคกองทุนละ 500 บาท แล้วก็กองทุนนี้ท่านบริจาค 500 บาท เราจะมีหนังสืออัลลอฮุอักบัรแจกให้ด้วย 1 เล่ม เป็นหนังสือที่ดีมากๆ ซึ่งดิฉันคิดว่าบางคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าการจะพูดจาการขอบคุณการอะไรต่างๆของหลักการอิสลามเนี่ยยังพูดกันไม่ค่อยถูกต้อง ในหนังสือเล่มนี้จะมีบอกหมด แล้วก็จะมีประวัติของท่านศาสดา 25 ศาสดา ดิฉันอ่านแล้วอยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้อ่าน ก็ขอเชิญชวนให้ขึ้นไปเที่ยวกันนะคะ หวังว่าเราคงจะพบกันอินชาอัลลอฮ์วันที่ 5 และวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 ขอขอบพระคุณนะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์